มาแล้วโวยโอมาแล้วว่าถึงเวลาสองเกลือก็ต้องมาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราสองเกลือมาแล้วครับผมบังดลดลมนัส
สวัสดีครับ
กาเจครับ
ครับผมน้าหมูครับสุรัตน์ อัตตาครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นมาพบกับเราสองเกลอในรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คุณภาพ
คมชัดลึกนะครับช่วงแรกบอกเล่าข่าวเกษตรซึ่งวันนี้มีเรื่องราวที่ไปทำข่าวเองแล้วก็มีเรื่องราวที่แถลงก็มีนะครับน้าหมูนะ
ครับโอ้ มี
เรื่องแรกนั้น
เรื่องอะไรดีบังดล
เรื่องความสำเร็จของ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีล้านนาที่จังหวัดน่านนะครับ
โอ้น่านอ๋อ
อ่าก็มี
คราวคราวที่แล้วเนี่ยบังดลก็พูดถึง ที่นี่ด้วยไม่ใช่ไหมเรื่อง
ใช่เอาคราวที่แล้วเนี่ยพูดถึงในเรื่องของ หลายเรื่องเรื่องสาหร่ายน้ำจืดเรื่องของเกษตรที่สูง
อืมอืม อืม
แต่ว่าผมไปน่านมาแล้วมันมันเจอมาหลายเรื่อง
ครับ
ได้อะไรก็หอบกลับมาเล่าสู่กันฟังตามภาษาบอกเล่าข่าวเกษตรนั่นแหละ
อ๋อ อืมอื
อาก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
ม่
ปลาภูเขาชนิดหนึ่งที่กำลังจะสูญพันธุ์ เขาเรียกว่าชื่อปลาเลียหิน
ครับ
นะชาวบ้านเรียกว่าปลามัน เพราะรสชาติกินแล้วมันเป็นตัวนะมูเคยมันมันตัวเล็กๆขนาดนี้
อ๋อ อ่า
ด้านบนเนี่ยมันคล้ายๆถ้าดูผิวเผินมาคล้ายๆกับปลาอ่า
คล้ายๆปลาพลวงวะ
ไม่ใช่แต่ปลาสร้อย
ปลาสร้อยอ๋อ
อ่าคล้ายๆปลาสร้อยนี่แหละคือข้างบนซีกบนจะเป็นสีออก
ครับ
น้ำตาลคล้ำข้างล่างจะเป็นสีขาวตัวเล็กๆนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ราคาแพงมาก
อืม
กิโลหนึ่งสองร้อยบาท
ครับ
แต่ว่าช่วงระยะหลังๆนี่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
ภัยของธรรมชาติเกิดขึ้นมาก็เยอะแยะแล้วก็มนุษย์ด้วยแหละโดยเฉพาะในการขุดคลองขุดอะไรขึ้นมาทำให้แหล่งน้ำที่อยู่อาศัยของปลาเนี่ยเสื่อมโทรม
อ่า ครับ
ปลาพวกนี้ที่เราพบกันเยอะๆมันจะอยู่ที่
อืม
แม่น้ำโขงตั้งแต่ นู่นน่ะเมืองจีนน่ะ อยู่นานนั่นแหละ
อ๋อ แล้วน่านไม่ได้ติดแม่น้ำโขงเลยนะบังดล
อ่า ก็ละเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังก่อนนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าคนชื่อหมูจะอยู่ที่พัทลุงอย่างเดียวนะอยู่ที่
อ๋อ
อ่าอยู่ที่ชุมพรก็มีอยู่ที่กระบี่ก็มีอยู่ที่อ่าใช่ไหม
อ๋อครับต่อต่ออ่าต่ออ่า
แล้วก็พบอีกแหล่งหนึ่งก็ที่แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อ๋อ
แต่ว่าบ้านเราจริงๆที่พบเยอะที่สุดก็คือที่แม่น้ำน่าน
อืมลำน้ำน่าน
อาลำน้ำน่านเพราะว่าแม่น้ำน่านมาจากเจ้าพระยาคงจะไหลสู่เจ้าพระยาจากแม่น้ำน่านนั่นแหละโดยเฉพาะที่อำเภอบ่อเกลือเยอะที่สุด
อ่า ครับ อ๋อ
อ่าและที่ปัญหาตรงที่ว่ายังบอกเลยว่าเวลาน้ำน่านก็มีการทมทงทมที่ทมอะไรขึ้นมาก็ทำลายระบบนิเวศของที่ปลาอาศัยอยู่
ครับ
และก็อีกอีกส่วนหนึ่งเออปลานี่ยังยังหนึ่งนะหมูนะ
เออ
เวลาวางไข่เนี่ย
อืม
มันจะ ฤดูน้ำหลากน้ำท่วม
อ่า
พอน้ำท่วมเสร็จขึ้นมาปลาช่วงนี้จะไปออกไป
ครับ
ไปวางไข่ตามทุ่งนาเขาเรียกว่าปลาขึ้นนา
อ๋อ อ๋อ
นะช่วงนี้แหละเกษตรกรจับไปกิน
ครับ
นี่แหละเสียหายเลยแหละ
อืมอืม
เพราะว่าช่วงปลาที่กระไข่เต็มท้องอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยจับไปกินก็ทำให้ปริมาณน้อยลดน้อยลง ทางมหาวิทยาลัย ราชมงคลเอเทคโนโลยีราชมงคลลานานน่านเนี่ยก็เลยมองว่าถ้าปล่อยอย่างนี้ถึงภาวะวิกฤต
ครับ อืม
ก็เลยส่งทีมงานไปวิจัยดูหาแนวทางว่าจะหาวิธีอย่างไรที่จะให้ปลาเนี่ย ไม่สูญพันธุ์
เพาะพันธุ์เพิ่ม
อ่าเพาะพันธุ์เพิ่มก็ก็ได้รับเงินจากโครงการ
อ๋อ
อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อืม
โดยมีอาจารย์อมรชัย ล้อทองคำ
ครับ
เป็นหัวหน้าทีมวิจัยจากคณะประมง
อืม
ก็ผลการวิจัยสองเดือนแรกนะสเปะสปะ
อืม
พอตอนหลังปรากฏว่า ได้ผลดีครับ
อ๋อ
อ่าพบว่าแม่ปลาเนี่ยปลาปลาภูเขาเนี่ยปลาเลียหินเนี่ยนะ
ครับ
ตัวหนึ่งจะมีวางไข่อยู่ประมาณ สี่พัน ฟองต่อหนึ่งตัว
ก็เยอะนะ
อ่าแล้วก็การวางไข่เนี่ยอยู่ที่ประมาณการที่เขาเรียกอยู่ในท้องอุ้มท้องอ่ะ
เนื้อท้องอ่า
อ่าอยู่อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดชั่วโมง
อืม
เมื่อวางไข่ออกแล้วก็จะออกลูกมาเป็นปลาเนี่ยใช้เวลาสี่สิบวันเต็มวัยก็สามารถจะจับบริโภคได้
ก็ปลา มันไข่ออกลูกมันต้องเป็นปลาที่มันจะเป็นช้างได้ยังไงอะบังดล
อืม เดี๋ยว ก็ ก็ออกไข่มาก็ปลาเนี่ยก็ใช้เวลาสี่สิบวันก็ก็สามารถได้นะตอนนี้เริ่มปล่อยลงในแม่น้ำน่านเนี่ย
เออ เออ
หกแสนตัว
เอ๊ะถ้าเกิดเราไปเลี้ยงได้ไหม
ได้นะครับน่าจะได้นะผมว่าน่าจะเป็นปลาสวยงามตอนนี้แพงมากนะ
อืม
เพราะมันหายากกิโลสองสามสามสี่ร้อยนน แล้วก็อ่าแล้วก็พอประสบผลสำเร็จครั้งแรกตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยราชมงคลน่านเนี่ยนะ
ปลาเนี่ยนะ เออ เออ
ยกห้องแลบไปอยู่ที่ หมู่บ้าน ผาครับ อยู่ที่ตำบล บ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือที่จังหวัดน่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่าในอนาคตนั้น
อืม
ปลาภูเขาหรือปลาเลียหินนั้นคงจะไม่ขาดแคลนครับเนื่องจากว่าเราสามารถผลิตได้แล้วครับนี่ของผมและของน้าหมูมีอะไรบ้าง
อ่าผมก็ อาจจะของบังดลปลาของผมเป็นเป็นพืชผักละ
พืชผัก
อ่าแต่ก็อยู่ในแถวภาคเหนือเหมือนกัน
อืม
พอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสไปที่เชียงใหม่
อืม
ไปดูงานอาของบริษัท อีสท์เวสท์ซีด รู้จักไหม
ก็ได้ยินที่พูดไหมล่ะ
บริษัท อีสท์เวสท์ซีดเนี่ยก็คือเป็นบริษัท
ครับ ซีดซีดก็รู้ว่าต้องรสชาติพืชภาคที่ต้องอร่อยหรือไม่ก็ต้องเผ็ดที่สุดใช่ไหม
อ่าผิดแล้ว
ต้องซีดอ่ะ
ภาษาอังกฤษ seed แปลว่าเมล็ดพันธุ์
อ๋อ
อ่าอีสท์เวสท์ซีดเนี่ย
โอเคโอเค อืม
คือบริษัทที่ทำธุรกิจจำหน่ายเมล็ดพันธุ์
อืม
ก็เป็นบริษัทใหญ่นะเป็นบริษัทข้ามชาตินะเขามีอยู่ในเอเชียมี
ครับ
มี สำนักงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์
อืม
อินโดมาเลเวียดนามพม่าแล้วก็ไทยแต่ไทยเนี่ยถือว่าเป็น
อืม อืม ครับ
ศูนย์ใหญ่
ครับ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือบริษัทแม่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์
อืม
คือบริษัทเนี้ยต้องการมาผลิตเมล็ดพันธุ์ พืชเมืองร้อน
อ๋อ
โดยมีฐานอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นี่มาสามสิบปีแล้วนะ
อ๋อ
รู้จักไหม
ก็รู้จักที่บอกเมื่อกี้นะ
เมล็ดพันธุ์เออ
เออ
โอ้ยเขาบริษัทเขาผลิตเมล็ดพันธุ์
อืม
ในในภายใต้ตราสัญลักษณ์ของศรแดงรู้จักศรแดงไหม
อ๋อสอนแดงรู้จักรู้จักอ่ารู้จักอ๋อสอนแดงอ๋อครับอืม
นั่นแหละมาสามสิบเกษตร บางดนอาจจะไม่รู้รู้จักแต่เกษตรกรนี่เขารู้จักดีเมล็ดพันธุ์ของสายพันธุ์เนี้ย
อืม ก็รู้ตั้งนานแล้วแหละถามข่าวเกษตรไม่รู้ได้ยังไงก็ลองดูว่านาโมจะโมเยอะขนาดไหน
อะไร อ๋อนั่นเลยนะ เนี่ย ผมได้มีโอกาสไปที่ศูนย์วิจัยเขาที่ฟาร์มเลิศพันธุ์อยู่ที่อำเภอแม่อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อืม ครับ
โอ้อลังการมาก เขาผลิต พืชผักเนี่ย ที่เห็นอยู่ตอนนี้
อืม
ไม่ว่ามาเป็นพริกมะเขือ
อืม
แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ ทุกอย่างที่เป็นพืชผักเนี่ยเขามีศูนย์วิจัยที่นี่
อืม อืม
มีเครื่องวิจัยเขาเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยเขา เน้น งานวิจัยมาเป็นหลักอันดับหนึ่ง
อืม อืม
ขนาดเครื่องวิจัยเครื่องเดียวเนี่ยประมาณสักร้อยล้านน่ะ
อืม
เครื่องเดียวร้อยล้านเพราะเขาลงทุนด้านนี้
แล้ว แล้วที่มาบ้านเราที่ว่าเมล็ดพันธุ์ที่ว่านะเมล็ดพันธุ์อะไรที่มันเป็นเด่นเด่นที่สุดกว่ากว่าบริษัทอื่น
มีหลายพืชเยอะแยะมาก
อืมเช่น
ผมยกตัวอย่าง
ครับ
บังดลรู้จักพริก super hot ไหม
รู้จัก
ที่ได้รับรางวัลอ่ะนะเมื่อของ
อ่าใช่ใช่ที่ว่า
จากสมเด็จ
ที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดอ่า
พระเทพรัตน์นะนะ นี่แหละ เขาเป็นเมล็ดพันธุ์พริกเขาแล้วตอนนี้ก็ต่อยอดมาเป็นเพชรดำ
อืม
เพชรมงกุฎล่าสุดเพชรมงกุฎ
อืม อืม
ที่เขาปลูกเนี่ย พริกพันธุ์นี้เนี่ยก็จะปลูกเหมาะสำหรับเป็นพืชทนแล้งหรือนอกเขตชลประทานในภาคอีสานเนี่ย
มันเป็นพริกขี้หนูหรือพริกอะไร
เป็นพริกลูกผสม
อืม
เป็นพริกขี้หนูแหละเป็นพริกลูกผสมที่เผ็ดที่เหมาะให้กับเกษตรกร
อืม อืม ลูกลูกลูกร่างใหญ่ใหญ่กว่าพริกสวน
ก็ใหญ่ดิใหญ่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 กว่าพริกขี้หนูเป็นยาวๆเรียวๆ
อ๋อ อืมอืม
ผมลงในคมชัดลึกเมื่อ สองสามวันก่อนเนี่ยบังดลได้อ่านบ้างหรือเปล่า
ตีพิมพ์ตีพิมพ์ไม่ใช่ลง
อ่านั่นแหละที่พิมพ์นั่นแหละเออนั่นแหละ
เออตีพิมพ์ในคมชัดลึกหน้าเกษตรเราเนี่ยนะอ่าครับอ่า
นั่นแหละโอ้ตอนนี้เนี่ยกำลังกระจาย กระจายให้กับเกษตรกรปลูก
อืม
เป็นเป็นพริกที่น่าสนใจแต่ผมอยากจะพูดไม่ใช่พริกนะครับเป็นข้าวโพด
อืม
แล้วก็เขาก็มีโรงงานวิจัยอยู่อยู่ทุกจังหวัดทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยล่าสุดผมไปที่สุพรรณ
อืม อืม
มันเป็นเขาก็มีโรงงาน ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
อืม
พันธุ์ข้าวโพดเหนียวแล้วเหนียวหวานอ่ะนะพันธุ์ข้าวโพดเหนียวเนี่ยนี่ไม่ไม่
อืมเป็นเป็นข้าวโพดบริโภคไม่ได้ไม่ใช่อาหารสัตว์
บริ บริโภคครับ
อ่า
แล้วก็ไปเป็นก็เป็นผู้นำของผลิตข้าวโพดเหนียวโรงงานของเขาเนี่ยลงทุนโอ้เป็นร้อยล้าน
อืม
แล้วมีวิอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็มาเป็นโรงงานถือเป็นโรงงานแรกที่ผลิต เมล็ดพันธุ์แบบครบวงจรตั้งแต่เอามาจากเกษตรกรและเข้าถึงกระบวนการผลิตจนถึงบรรจุหีบห่อแล้วจนถึงสู่จำหน่ายให้กับเกษตรกรก็นับเป็น
ครับ อืม อืม
บริษัทข้ามชาติแรก แล้วก็เป็นผู้นำของธุรกิจเมล็ดพันธุ์
อืม อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังก้าวไปสู่ก็เรียกว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะรองรับ ประชาคมอาเซียนด้วยนะครับบังดล
ครับครับท่านผู้ชมครับก็น่าน่าว่าอีกมิติหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกของเกษตรกรที่สามารถจะเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่หลายๆหน่วยงานจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของเราก็มีนะครับ เพื่อว่าในอนาคตนั้น ผลผลิตพืชสวนครัวหรือพืชผักในเมืองไทยนั้นจะต้องไม่ยอมแพ้ใครใน เอ อี ซี นะครับ
เห็นไหมผมเห็นไหม ไปทั้งเชียงใหม่ทั้งสุพรรณแล้วบังดลมีที่ไหนอีกมีเรื่องอะไรดีๆอ๋อภาคกลางนะอ่าเรื่องอะไรเรื่องอะไร
อ่า ผมมาภาคกลาง อ่าภาคกลาง ก็บ้านเราภาคกลางก็มีอะไรล่ะก็มีการทำนา
อ๋อทำนา
น้าหมูจำได้ไหมที่เราเคยไปที่ปากเกร็ดจังหวัด นนทบุรีเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วเนี่ย
อ่า
ไปดูโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนบาท
อ๋อจำได้จำได้จำได้
ที่สภาหอการค้าไทยร่วมกับธกสร่วมกับ
สปก.ร่วมกับเอ่อ
มหาวิทยาลัยการค้า
เออมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ตอนนี้ปรากฏว่าโครงการเหล่านี้นะ
เออเป็นไง
คนชอบมาก
อ๋อ
ไม่ใช่เกษตรกรไม่ใช่ชาวนาอย่างเดียวที่ไปดูงานนะ
อืมอืม
แม้กระทั่งนักธุรกิจสถาบันการศึกษานิสิตนักศึกษาก็ไปดูงานอบตอบต
อืมเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันเป็นเคสตัวอย่างนะ
โครง อ่า ใช่ใช่ใช่
เอาหนึ่งไร่เนี่ยทำยังไงให้ได้หนึ่งแสนเออมันน่าสนใจบังดล
หนึ่งแสนบาทใช่ไหม โครงการนี้เนี่ยของสภาหอการค้าไทยเนี่ยมีคุณอดิศรพวงชมพู
อืม ครับ
ที่ปรึกษาหอการค้าไทยเป็นประธานโครงการ
อืม
คุณอดิศรบอกว่า
อืม
ตอนนี้คนดูงานเยอะมาก
ครับ
พอโครงการนี้คนสนใจเยอะขึ้นมาก็ทางพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยนะครับ
อ่า อืมอืมอืม
ก็เห็นว่าสำคัญก็เลยมีการจัดอบรมรุ่นใหม่นะครับระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบ
ครับ
มีนาคมนี้นะครับ
เดือนหน้าเนี่ยนะ
เดือนหน้านี้นะครับนะ
เออ เออเออ
จัดที่ พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัด ปทุมธานี
อ๋อก็ก่อนใกล้ๆรังใกล้รังสิตตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับถ้าสนใจรีบติดต่อด่วนนะครับก่อนวันที่สี่มีนาคมนี้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อ ครับ
ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง สอง หนึ่ง สองถึงหนึ่งสามครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สองครับอย่าลืมนะครับไม่เกินวันที่สี่นี้นะครับถ้าท่านสนใจท่านสามารถติดต่อได้นะครับ
แล้วงานนี้ฟรีไหม
ก็โทรดูสิครับเบอร์โทรให้เรียบร้อยได้เนี่ย <laughs> เอาล่ะ ยังพอมีเวลา
อ่ะ มีมี
อ่านามูยังมีอีกสักข่าวไหม
มีผมจะพาลงใต้
เอามาจากเหนือผ่านภาคกลาง
เอาต้องไปใต้
ไปสู่ใต้
โอ
ไปเก็บ้ระเบิด
ไม่ใช่
อ๋อไปเก็บรองกอง
อยู่ แถวนครนครนี่เองอ่าภาคภาคใต้ตอนกลาง
อ๋อครับครับอืม ครับ
บังเอิญว่าช่วงวันแห่งความรักฮะบังดลเมื่อสิบสี่กุ
มันเลยไปแล้วนี่
ก็นั่นแหละ
อ๋อ
ผมได้มีโอกาสไปเยือนเมืองนคร
อืม
ไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
ที่วัดพระธาตุ
อืม
วัดหลายวัดแล้วก็ วัด
แต่ไม่ใช่หลายโบสถ์ไม่ใช่สามโบสถ์นะ
วัดของหลวงพ่อ วัดสวนขันหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมืองนครเนี่ยเขามีแคมเปญที่จะให้คนไปเที่ยวเมืองนครกัน
อืม อ๋อครับครับ อืม
นะครับก็คือว่าเป็นแคมเปญคนทันสมัยต้องไปเมืองคอน ผมไม่คนทันสมัยดิ
อ๋อมันมีอะไรโชว์
โอ้เยอะแยะมากมายปีปีปี
มีไมโชว์เป็นเป็นใครแบก
ปีปีที่แล้วเนี่ยนะครับ จังหวัดนครเขาจะจัดโครงการก็แคมเปญท่องเที่ยวของเขาคือ นครดีดีที่เดียวเที่ยวครบเครื่องเมืองเดียวเที่ยวครบปี
อืม
ปรากฏว่าคนแห่เที่ยวนครเยอะแยะมากมาย
อ่า
ปีนี้ผู้ว่าโดยผู้ว่าวิโรจน์จิระรังสรรค์เนี่ยก็
อืม
จัดแคมเปญใหม่อีกครั้งเพื่อให้คนไปเที่ยวเมืองคอนเพิ่มเติมเพราะว่าเมืองคอนมันมีของของดีเยอะไง
อืม อืม
เลยจัดเป็น คนทันสมัยไปเที่ยวเมืองคอนภายใต้โครงการนครเมืองเดียวเที่ยวได้ทั้งปีแต่ผมที่ไปไปรู้ไหม
ครับ อืม
ไปที่ วัดธาตุน้อยของพ่อท่านคล้าย
ครับ ครับ
แล้วไปน้ำตกกะโลม
อืม
อยู่ที่เขาหลวง
ครับ
แล้วที่ผมประทับใจมากก็คือหมู่บ้านคีรีวง
หมู่บ้านคีรีวงศ์มีอะไรจุดขาย
โอ้โห นี่แหละถ้าบังดลถามแบบนี้เนี่ยแต่ว่าบังดลไม่เคยไปนครเลยหมู่บ้านคีรีวงเนี่ยนะ
อืม ไป ครับ
เป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
มีมังคุดรสชาติที่ดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
มีมังคุดแก้วมีมังคุดเปลือกมังคุดมาทำผลิตภัณฑ์
มังคุดแก้วมังคุดเนื้อเนื้อแก้วเขา
นั่นนั่นแหละ อ่าเล็กๆอร่อยๆนะแล้วก็มีมังคุดที่แปรรูปเปลือกมังคุดมาทำแชมพูมาทำยายาสระผมผมก็ไปเจอกับคุณสายัน
อืม
ชำนานะครับก็เป็นหรือเจ้าของฉายามิสเตอร์มังคุดที่ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปเปลือกมังคุดมาเป็นมิสเตอร์มังคุดเป็นสบู่บ้างยาสระผมบ้าง
อืม อืมอืมอืมเป็นการต่อยอด
ที่ตอนนี้ส่งออก โอ้ต่อยอดไปส่งออกไม่ใช่ขายเฉพาะประเทศต่างๆประเทศก็ยังมี
อืม อืม
นะครับนี่คือก็ ตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยแห่ไปเที่ยวคีรีวงเยอะมากเพราะว่าคีรีวงเมื่อปีสามหนึ่งถ้าจำได้เนี่ย
อืม อืม
โดนพายุโคลนถล่มมา
ครับ
เกือบยกหมู่บ้านแต่ตอนนี้เนี่ยไปดูสิครับว่า
ครับ
เขาเข้มแข็งมากชาวบ้านที่นั่นเขาน่ารักมาก
มันมีความเป็นไปได้นะหมูนะมีความเป็นไปได้ไอ้ดินโคลนที่เข้ามานะมันปุ๋ยมาจากที่อื่น
มีผลไม้ เพียบ ครับ
มันก็มาถมที่ที่ตรงนั้น
ครับ
เหมือนกับคนไปที่เพชรบุรีชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีที่ดินที่ที่ไหลมาจากแม่น้ำเพชรบุรีมาขึ้นฝั่งบริเวณนั้นมีร่องแร่ธาตุทำให้ปลูก
อืม
ชมพู่เพชรเมืองเพชรอ่ะอร่อยที่สุด
ก็อาจจะ ก็อาจจะเป็นไปได้อ่า
อ่าอันนี้ก็มีมีเป็นความเป็นไม่ได้ไหมนำ
มีมี
ทำให้ไปเรื่องเป็นนักข่าวทำไมไม่ถามก็ล่ะ
ก็อาจจะมีส่วนแต่ว่า
เออที่โคลนมาเนี่ยเป็นปวกมาไปเป็นดินอุดมสมบูรณ์ทำให้มังคุดหวานอร่อย
แต่ อืมแต่ว่าเขาเขามังคุดเนี่ยผลไม้เนี่ยเขาหวานมานานแล้วก่อนมีน้ำท่วมอีก
ครับมาเป็นราชินีของผลไม้อ่า
มาราชินีผลไม้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด
ญี่ปุ่นชอบมาก
ถ้าเกิดใครที่ไปเที่ยวเมืองคอนเนี่ย ผมขอแนะนำว่า ห้ามพลาดนะครับไปที่หมู่บ้านคีรีวงก็ถือว่า
ครับ
ถ้าไม่ไปที่หมู่บ้านนี้ถือว่ายังไปไม่ถึงเมืองคอนเหมือนกับที่ไปไหว้
อ่าเมืองก่อนอืม
พระธาตุนะครับ
ครับ ครับอ่าอย่าลืมครับเข้าสู่เมืองคอนปักใต้บ้านเรานะครับมาแวะที่หมู่บ้านคีรีวงไปชิมผลิตภัณฑ์ทางเกษตรที่อร่อยนะครับแม่จะอร่อยขนาดไหนก็ไม่สามารถจะบอกได้แล้ว
ครับ
เพราะช่วงบอกเล่าข่าวเกษตรหมดเวลาแล้วครับ
นั่นนาทีบังดลอ่า
แต่ว่าไม่แปลกนะหมูนะท่านผู้ชมก็ไม่แปลกถ้าท่านสนใจที่เรื่องข่าวเกษตรนั้น
อ่า
ก็สามารถอ่านได้ที่หนังสือพิมพ์คมชัดลึกมีหน้าเกษตรสีสีหน้าสิบสองนะครับ ไปซื้อได้แต่ที่สำคัญถ้าเกิดท่านสนใจอยากจะอ่านนานๆเป็นแฟนคลับอย่างแท้จริงก็เป็นสมาชิกคมชัดลึกก็ได้นะครับเสียจ่ายแค่สิบสองเดือนแต่ฟรี
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนอ่านะครับก็สามารถติดต่อได้แต่ก็แล้วก็อย่าลืมว่าหน้าเกษตรของเรานะโมนะ
โอ้โห อืม
เริ่มพัฒนานะครับเริ่มพัฒนาตอนนี้หน้าของเราก็ไม่ได้ด้อยนะ
ครับ ครับ
ก็มี iSnap
iSnap
อ่านะหมูลองบอกหน่อยที่การใช้
อ๋อ
iSnap บอกใช้ยังไง
ครับ iSnap ก็คือว่าอ่า ตอนนี้คือเนชั่น สื่อในเครือเนชั่นไม่ว่ากรุงเทพธุรกิจคมชัดลึกเดอะเนชั่นมี iSnap แล้ว
ครับ
หมายถึงว่าเป็น
หนังสือพิมพ์มีชีวิต
หนึ่งหนังสือพิมพ์มีชีวิตก็คือคุณเอาเครื่องโทรศัพท์หรือ
ครับ
เครื่องโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนอะนะ
สมาร์ทโฟนอ่า
อ่าไม่ใช่ feature phone นะ
ครับไอพวก
เออ
iPad Notepad ได้หมดนะ
เออพวก iPad
อืมอืม
เอ่อที่มี iOS ที่มี Android นะครับแล้วก็สามารถส่องประมาณสักฟุตหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่มีเครื่องหมายไอ iSnap อยู่อยู่อยู่ที่ภาพนะแล้วก็มาดูในเครื่องโทรศัพท์มันจะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวบังดลน่าสนใจมากบังดลลองทำบ้างยัง
อืม อ่าลองแท้ลองแล้วเพราะว่าไม่ลองได้ไงหน้าเราก็มี
อ่า
iSnap นะครับแม่
อ่า
น่าเสียดายเราจะคุยต่อเรื่องบอกเล่าข่าวเกษตรแต่ว่าเวลาของของเราหมดไปแล้วหมดเฉพาะช่วงแรกแต่เรายังมีอีกสองช่วงนะครับช่วงหน้าเนี่ยเป็นช่วงภัยเกษตรกรสักครู่ครับ ตัวที่กำจัดไม่ต้องให้พ่อค้าขูดรีด
เกษตรกรหรือผู้เกี่ยวข้องกับทั้งคนต้องการได้สินค้าเนี่ย
ครับ
สามารถมาตกลงซื้อขายโดยตรงท่านราคาเนี่ยเป็นเป็นตัวสะท้อนเลยเกษตรกรจะผลิตอย่างไรต้นทุนต่ำอย่างไรหรือมีประสิทธิภาพอย่างไรเนี่ยถ้าขายได้ราคาที่ตัวเองขาดทุนก็อยู่ไม่ได้
อืม ครับ